สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวพัดลมรุ่นใหม่จากแบรนด์ Thermaltake ครับ กับ TOUGHFAN 12 RGB ครับ สำหรับพัดลมตัวนี้ครับ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นพัดลมที่มีไฟ RGB ที่แปลกที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยครับ สังเกตครับดูที่กล่องเลย ไฟ RGB จะอยู่ที่กรอบใบพัด ปกติแล้วเนี่ยไฟ RGB จะไม่อยู่ที่ตรงแกนกลาง ก็อยู่ที่ขอบตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นวงแหวนรอบนอกนะฮะ แต่อันนี้อยู่ที่กรอบเลยนะครับ ซึ่งแปลกทีเดียว มีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะ ในส่วนของกรอบ RGB เนี่ย ในส่วนของรุ่นที่เราได้มาตัวนี้นะครับ เป็นแบบแพ็ค3ตัวนั่นเองนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงตัว Product ตัวสินค้ามีลักษณะเป็นยังไงครับ มาเริ่มที่ตัวกล่องรายละเอียดเบื้องต้นนะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชื่อรุ่นนะ TOUGHFAN 12 RGB Radiator Fan หมายความว่าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการใช้งานร่วมกับชุดหม้อน้ำนั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดพัดลม 3 ตัวแล้วก็มีตัว controller นะครับ นี่คือรายละเอียดของสเปคเบื้องต้นนะครับ ความดังสูงสุด 21.2 เดซิเบลนะครับ แล้วก็ในส่วนของรอบพัดลมเนี่ยสูงสุดคือ 2,000 รอบ ต่ำสุดคือ 500 รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับ และด้านหลังครับอันนี้ก็คือในส่วนของแสงสีต่างๆนะครับ จะสังเกตว่ามีทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตัวขอบด้วย ก็คือมีรอบเลยอะแล้วก็สีสันก็สามารถปรับลูกเล่นได้เยอะแยะมากมาย เป็น rainbow เป็นอะไรได้เยอะเลย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของสเปคอันนี้คือรายละเอียดสเปคแบบเต็มๆนะของตัวนี้ฮะ รายละเอียดหลักๆก็อย่างที่บอกไปแล้วนะ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็เสียงดังรบกวนอยู่ที่ 21.2 เดซิเบล แล้วก็ Max Airflow อยู่ที่ 53.75 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเอาตัวเก่าให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ RGB นะครับ ตัวนี้ นี่คือ TOUGHFAN รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะสังเกตว่ารอบพัดลมเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ในส่วนของรอบพัดลมตรงนี้นะฮะ 500 ถึง 2,000 รอบต่อนาที แต่ว่าเรื่องของเสียงรบกวน noise อยู่ที่ 22 ครับ แต่ตัวเนี้ยเงียบกว่า แล้วก็ในส่วนของค่า Airflow เดี๋ยวเอาให้ดูกัน สีเทาเนี่ยก็คือรุ่น RGB นะครับAirflow 53 แต่ Airflow ของตัว TOUGHFAN ที่ไม่ใช่ RGB ดีกว่านะครับ เป็น 58.35 นะครับก็อันนี้ความแตกต่างของสเปคเล็กๆ น้อยๆนะในส่วนของทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ซึ่งก็ใครที่ไม่ชอบไฟเนี่ยก็ใช้รุ่นธรรมดาไป ใครอยากได้ไฟ RGB ก็เป็นรุ่น TOUGHFAN 12 RGB นะครับเดี๋ยวเราแกะตัวนี้ให้ดูเลยแล้วกัน เขาก็จะแพ็คมาอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมกรอบมันจะเป็นขุ่นๆนะ แล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นยางนี่ขอบนี้เราส่วนชั้นนี้จะเป็น controller นะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นพวกชุดน็อต controller ต่างๆ อยู่ในนี้หมดเลย ต้องใช้ครับ controller เพราะว่าหัวเชื่อมต่อเขาเนี่ยจะไม่ใช่หัวปกติทั่วไป มันจะเป็นหัวคล้ายๆหัว USB 2.0 บนเคสอ่ะเนี่ยเราให้ดูก่อนเลย นี่หัวมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีเส้นเดียวครับ แล้วก็สายก็หุ้มด้วยสายถัก ความยาวตามแบบฉบับของ Thermaltake เลยมันยาวมากนะ อันนี้ถูกมัดรวมไว้อยู่นะ แล้วก็เรามาดูให้ดูตัวหนึ่งก่อนนะ นี่ TOUGHFAN RGB 12 ใบพัด หนาแข็งแรงมาก เงียบมากแน่นอนนะครับ ตัวนี้ 21 เดซิเบลกว่าๆเท่านั้นนะครับ แล้วก็กรอบ เป็นพลาสติกนะครับ กรอบเนี่ยค่อนข้างเบานะ แล้วก็เห็นรูที่เขาเจาะไหม มันจะทะลุไปถึงตัว ไฟข้างในครับ เพราะฉะนั้นเวลามันแสดงแสงไฟเนี่ยมันจะออกมาตามรูด้วย ส่วน ตรงปั๊ม Thermaltake ตรงนี้ที่เป็นโลโก้นะครับ ก็จะไม่มีไฟนะ ตรงนี้มันเป็น ปั๊มลึกลงไปเฉยๆนะครับ ไฟมันก็จะออกที่ขอบตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยเวลาแสดงผลมันจะออกขอบตรงนี้ ด้านหลังอ่ะเหมือนกัน เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางสีขาวๆเนี่ย ก็ทะลุไฟครับ ไม่ได้ว่าเป็นยางสีขาวทึบแล้วทำให้ไฟมันไม่ลอดตรงนี้นะครับ ไฟมันก็จะแสดงตรงนี้ด้วย ทะลุออกมาหมดเลยนะครับ มันก็จะเห็นเป็นแสงไฟ สีเต็มใบเลยเต็มกรอบนี้เลย เดี๋ยวผมเอาตัว TUFFAN ที่ไม่ใช่ RGB มาเทียบให้ดูแล้วกัน TUFFAN ปกติครับที่ไม่ใช่ RGB ลักษณะใบพัดแกน เทคโนโลยีต่างๆเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่กรอบพัดลมเท่านั้นเองนะครับ ก็ตรงนี้จะมีไฟแล้วก็ต่างกันที่เรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้เป็น 4 pin PWM นะครับนี่ ก็จะเป็นเชื่อมต่อพัดลมทั่วๆไปครับ หมายความว่าคุณไม่สามารถ ซื้อหรือเอาแยกตัวนี้ไปต่อลงบอร์ดปกติทั่วไปได้อะจะต้องเชื่อมต่อผ่าน hub ของเขาเท่านั้นนะครับสำหรับตัว RGB เนี่ย เราให้ดูไซส์อะไรเท่ากันหมดเลยนะครับ ก็ใครชอบแบบว่า ดูเรียบๆก็ใช้ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะฮะ ใบพัดมันแข็งแรงมากแล้วก็มันไม่มีไฟรบกวน แต่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแสงไฟมันจะนวลตาหรือเปล่า หรือว่ามันจะแยงตายังไงบ้าง แต่จากที่ดูรูปเนี่ยแสงมันค่อนข้างนวลตา แล้วก็จะมีน็อตนี่เห็นไหม มันจะมี น็อตเล็กๆใครอยากจะอุตริ modify อะไรก็แกะออกมาได้นะ แต่ผมไม่ขอแกะนะ กลัวของเขาพังนะครับอ่ะก็ ประมาณนี้นะครับ เราเอามาให้ดูทั้ง 3 ตัวเลยแล้วกัน ชิปไม่รู้ว่าจะมีรุ่นสีขาวมาหรือเปล่านะ ถ้าออกมาก็สวยเหมือนกันนะ เป็นใบพัดสีอื่นๆ เพราะว่าอย่างที่เราได้รู้กันแล้วเนี่ย ก็คือในส่วนของ TUFFAN ก็จะมีสี turquoise มีสี Racing Green อะไรแบบนี้ด้วยนะ เราก็เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำแบบปกติ ผมถ้าเดาเลยอนาคตน่าจะมีแหละสีอื่นๆตามมา เรามาดูเรื่องของอะแดปเตอร์กันดีกว่า เขาจะมีสายอะแดปเตอร์แล้วก็สายที่เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ นี่คืออะแดปเตอร์ของเขาเป็นพลาสติกนะ แล้วก็นี่ช่องเชื่อมต่อ 1 2 มี 5 ช่องอ่ะ ฝั่งนี้ 3 ฝั่งนี้ 2 หมายความว่าก็ไปซื้อแยกมาเพิ่มเติมได้อีก 2 ช่องนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้เป็นหัวเชื่อมต่อเพื่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงนะครับ ตอนนี้เราได้เห็นตัว product แล้วก็รายละเอียดเบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวเราไปลองต่อใช้งานแล้วก็มาดูเรื่องของแสงไฟกันครับว่ามันปรับใช้งานต่างๆ แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้เราเชื่อมต่อพัดลมเข้ากับ hub เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือ มันไม่มีสายต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ บางรุ่นของ Thermaltake เนี่ยจะมีสาย 2 เส้นใช่ไหม มันก็จะต้องต่อ 2 เส้น ซึ่งค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็จัดเก็บสายยาก แต่อันเนี้ยที่เราให้ดูไปมันเป็นสายเส้นเดียวเลย เชื่อมต่อเข้ากับ hub เพราะฉะนั้นพัดลม 1 ตัวก็จะมี 1 เส้น เข้ากับ hub แล้วก็ hub ไปเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เพื่อควบคุม control แค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าง่ายดายกว่ารุ่นก่อนๆมากเลยนะครับ และที่สำคัญครับ นี่ไฟมันมีรอบเลยนะ นี่ ฝั่งนี้ก็มีทำไมมันถึงต้องมีทั้งหน้าด้านหลังและด้านข้างนะครับ ซึ่งถ้าคุณติดตั้งจุดใดก็ตามที่มันต้องหันก้านพัดลมออกฝั่งนี้มันก็ยังแสดงไฟ RGB อยู่สวยงามเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าติดฝั่งไหนก็ได้ จะเป่าลมเข้าดูดลมออกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ทำให้สามารถโชว์ไฟได้ทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็ขอบพัดลมเนี่ยเวลาคุณติดตรงหม้อน้ำเป็นด้านบนหรือว่าด้านหน้าก็แล้วแต่นะครับ มันจะเห็นขอบแบบนี้สวยงามเหมือนกันนะ นี่โอเค เดี๋ยวเราไปลอง control ผ่านตัวซอฟต์แวร์ของ TT Plus กันดีกว่าครับ เอาละเราก็ได้เห็นดีไซน์รอบๆแล้วนะสำหรับส่วนของแสงไฟนะ ตอนนี้เรามาดูที่ตัวซอฟต์แวร์กันดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับเรามาที่ซอฟต์แวร์ของ Thermaltake ที่ใช้ว่า TT Plus RGB 2.0 นะครับ ตอนนี้พอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นหน้า Connect แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องเลือกนะครับ ตัวพัดลมให้ตรงรุ่นนะครับ มันจะไม่ auto detect ให้นะว่าพัดลมคุณเป็นรุ่นอะไรนะครับ คุณต้องมาเลือกเองนะครับอย่างนี้เราเลือกให้เป็นตัว TUFFAN RGB เรียบร้อยแล้วนะ สมมุติผมเลือกให้มันเป็น Ring Quad แล้วกันมันก็เลือกได้นะ แต่เดี๋ยวเราไปดูหน้า Lighting กันปั๊บเรา save ก่อน เรามาดูหน้า Lighting เห็นไหม พอเราเลือกมาเห็นไหมมันจะมี Ring Quad ถามว่าปรับได้ไหมปรับได้ แต่ว่าตัวไอคอนเนี่ยมันจะไม่ตรง เราจะงงเรื่องของการปรับรูปแบบของไฟนะผมลองให้ดูแล้วกัน สมมตินะสมมติปั๊บเห็นป่ะมันก็ปรับได้นะ แล้วก็ TUF Fan RGB ก็มี 2 ตัว เห็นป่ะเมื่อกี้เรา detect ไว้ 2 อันนะครับมันก็จะมี Ring Quad ด้วย ปรับได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะงงๆ แล้วก็อาจจะมีเพี้ยนบ้างนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกให้ตรงรุ่นครับ TUF Fan RGB เรียบร้อยนะฮะเอาละเราก็ปรับให้มันเห็นเป็นไอคอนของ TUF Fan RGB ทั้งหมดแล้วนะ ก็จะเห็นเป็น 3 ตัวแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถปรับได้หลากหลายมากเรื่องของโทนสีไฟ อย่างตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ Wave นะครับ ก็สามารถปรับเป็น Single Color ได้นะ เรามาลองเลือกให้มันเป็น Static ก่อน เพื่อให้เห็นชัดๆนะครับ กด Select All นะครับ แล้วก็โหมด Static แล้วก็เลือก Single Color นะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงนะ ลอง Apply ปั๊บ เห็นไหม ก็ถือว่าค่อนข้างเสถียรนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ เพราะว่ามันกดปุ๊บแล้วก็ไปเลยนะครับ เลือก select all แล้วก็สีเขียวปั๊บนี่ หรือสามารถแยกก็ได้นะ เอาเฉพาะในส่วนของแต่ละพัดลมอ่ะก็แยกสีเป็น RGB เลยนะครับทีนี้ไปดูโหมดอื่นกัน Flow มันเป็นยังไงเนี่ย select all apply ครับ นี่มันก็จะไล่เฉดแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปรับ speed ได้นะครับปั๊บ มันก็จะเร็วขึ้นอ่ะอย่าลืมเลือก select all ลืมบ่อยมากเลยนี่ ลองดูที่สแกนหน่อยครับ select all ครับ ป้าย นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ custom เลือกเป็นสีได้นะเนี่ย เรา detect แต่ละสีเลือกให้เป็นสีเหลือง นี่ เห็นไหมปึ๊บ ปั๊บ มันก็จะเปลี่ยนนะ นี่เป็นสีเหลือง ลองเอาสีเขียวฝั่งนี้ นี่ก็จะเป็นสีเขียวได้ ปั๊บ ปั๊บ apply มันก็จะผสมสีไปเรื่อยๆ คือสามารถปรับได้ตามใจเลยอ่ะ คุณอยากจะให้มันเป็นสีไหน ไฟดวงไหนยังไงนะครับลูกเล่นมันเยอะจริงๆ raindrop หน่อยว่าเป็นยังไงฮะ select all ครับ ปั๊บ นี่ โอ้โห อันนี้ฟุ้งฟิ้งมากสวยทีเดียวนะ คือพอมันไปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์ทุกชิ้นมันปรับเปลี่ยนไปเหมือนกันเนี่ย มันก็จะดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของโหมดที่เป็น Sound Effect นะ ก็คือตามเสียงเกม เสียงหนัง เสียงเพลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆได้นะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของซอฟต์แวร์ก็ โดยสรุปถือว่าเสถียรใช้งานได้ง่ายสะดวกนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับกับ TOUGHFAN 12 RGB จากทาง Thermaltake ครับก็ต้องบอกว่าสำหรับ 12 เนี่ยก็คือชื่อขนาดของพัดลมนั่นเองก็คือขนาด 12 เซนไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมี 14 เซนหรือเปล่านะครับแต่ณตอนนี้ณวันถ่ายทำนะครับมีรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจพัดลมแปลกๆ สีสันจัดจ้านแบบนี้นะครับเราจะแปะลิงก์สินค้าเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอทั้งลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมรวมไปถึงลิงก์ที่มีจำหน่ายด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ